สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สายก็ได้ไปวัดนะคะเพราะว่าเป็นวันพระวันขึ้น15ค่ำเดือน12คืนนี้ก็จะมีการลอยกระทงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจมาผ่อนคลายมาลอยกระทงก็มาได้นะคะที่วัดโคกสูงวรารามก็มีกระทงซึ่งเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะเพราะว่า ปีนี้ก็ได้จัดที่วัดก็มีกอไก่ด้วยเพื่อที่จะระดมเงินเข้าวัดนะคะเราก็จะได้บุญแล้วก็ได้ลอยกระทงร่วมกันนะคะเป็นประเพณีที่สืบทอด กันมาก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ วันลอยกระทงปีนี้ก็ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12ในวันเสาร์วันที่31ตุลาคม 2563 นะคะ เป็นพิธีที่มักจะทำในเดือน 12ขึ้น15ค่ำ นะคะและก็เป็นในช่วงที่น้ำหลากตลิ่งและก็จะมีพระจันทร์เต็มดวงด้วย ก็จะมีการนำธูปเทียนดอกไม้และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆซึ่งจะเอามาลอยกับแม่น้ำหรือลำธารเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ ก็โดยมีวัตถุประสงค์ของความเชื่อถือก็แต่ละคน ที่คิด นะคะเพราะว่าเป็นประเพณีที่ดีงามก็ไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยเรานะคะที่มีการลอยกระทงก็ยังมีประเทศจีนอินเดียเขมร ลาวพม่าก็มีการลอยกระทงเช่นกันคล้ายๆกับบ้านเรานะคะเพื่อนๆความเชื่อในการลอยกระทงนะคะก็จะมี ความเชื่อกันว่า สำหรับความเชื่อในการลอยกระทงนะคะที่สายก็ได้เอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าความเชื่อเกี่ยวกับการลอยกระทงนั้นมีอะไรบ้างในข้อที่1ก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่มนุษย์ ได้ใช้น้ำได้ดื่มได้กินรวมไปถึงการทิ้งปฏิกูลลงในแม่น้ำด้วยและในข้อที่2ก็เป็นการสักการะ รอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าได้ประทับรอยพระบาทไว้ที่หาดทรายและแม่น้ำ ในประเทศอินเดียนะคะและในข้อที่3ก็เป็นการลอยความทุกข์ความโศกโรคภัยทั้งหลาย ต่างๆให้ลอยไปกับแม่น้ำนะคะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ และสำหรับความเชื่อในข้อที่4ซึ่ง ชาวไทยภาคเหนือก็มีความเชื่อว่าการลอยกระทงนั้นเป็นการบูชาพระยาอุปคุต ซึ่งตำนานเล่าขานกันว่าพระยาอุปคุตนั้นสามารถปราบพระยามารได้ในคืน วันเพ็ญเดือน 12 นะคะ ซึ่งก็จะมีพิธีอาบน้ำเพ็ญในเวลาเที่ยงคืน ซึ่งเป็นพิธีที่พระจันทร์กึ่งกลางระหว่างตัวเราพอดี ซึ่งเชื่อว่าถ้าใครได้อาบน้ำในคืนเพ็ญก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ทรายก็เล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อว่าเพื่อนๆก็อยากจะอาบน้ำในคืนเพ็ญบ้าง จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ เดี๋ยวทรายก็จะขอเล่าต่อนิดนึงนะคะ ความเชื่อของการลอยกระทงสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะคะ ที่มักจะไปลอยกระทงด้วยกัน แล้วก็เกิดปัญหาว่ากระทงแยกทางหมายความว่า ทรายก็ไปดูจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ความเชื่ออาจจะเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้นั้นก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการลอยกระทงนั้น บางคนก็บอกว่ารักจะสั้นลงเมื่อกระทงแยกทาง เราก็มีวิธีป้องกันนะคะสำหรับคนที่ลอยกระทงด้วยกันแล้ว อยู่ดีๆก็แยกทางกันก็เป็นลางที่บอกไม่ดีว่ารักเรานั้นจะสั้นลงนะคะสำหรับคนที่ลอยไปด้วยกันเคียงคู่กันไปก็ถือเป็น ลางที่ดีว่ารักนิรันดร์นะคะสำหรับคนที่ กลัวว่ารักจะสั้นลงก็มีวิธีแก้ไข ก็ใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็เอาไปลอยเคียงคู่กันไปแน่นอนค่ะ ในข้อที่2นะคะกระทงคว่ำก็มีความเชื่อกันว่าชีวิตของเรานั้นอาจจะอยู่ในช่วงขาลง เราก็มีวิธีแก้ไขเราก็กลัวเราก็ไปหาลอยที่มีแม่น้ำที่ ไม่มีปลาดุกไม่มีปลาสวายพื้นน้ำเรียบๆก็คงจะไม่เกิดปัญหา กระทงคว่ำแน่นอนนะคะ ก็คงไม่มีอะไรมากมายแค่พูดคุยให้สนุกสนานนะคะเพื่อนๆก็ขอให้มีความสุขกับการลอยกระทงนะคะไม่มีอะไร ที่มั่นคงแน่นอนทำในสิ่งที่เรามีความสุขที่สุดก็พอแล้วนะคะ